เรื่องที่เกี่ยวกับ การฆ่าตัวตาย เป็นเรื่องที่ดังมากๆเลยในประเทศสิงคโปร์ ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ย เคยได้ยินเรื่องนี้กันมาบ้างหรือเปล่า คือเรื่องนี้เคยเป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งเลยนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ก็จะประกอบไปด้วย ตัวของสามี ตัวของภรรยาแล้วก็ลูกน้อยคนหนึ่ง ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ใน อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่ง เป็นอพาร์ตเมนต์ในประเทศสิงคโปร์นะฮะอยู่ชั้นแบบสูงมากเลยประมาณสักชั้นสิบได้นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วเรื่องราวแปลกๆเนี่ย มันก็ดันมาเกิดขึ้นในวันวันหนึ่ง คือตัวของสามีอ่ะ วันนั้นเขาไป ทำงาน แล้วภรรยา ไปจับได้ในที่ทำงานว่า ตัวของสามีเขาอะ แอบไปมีกิ๊ก ตัวของภรรยาด้วยความที่เพิ่งคลอดลูกมา แล้วก็ลูกก็ยังอ่อนอยู่เลย ก็พยายามจะบอกให้ตัวของสามีอะ เลิกกับเมียน้อย พูดง่ายๆว่าเป็นเมียน้อยแล้วกัน ก็อยากจะให้ตัวของสามีเลิกกับเมียน้อย แต่ว่าด้วยความที่สามี หลงผิดหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่เลิกกับเมียน้อย แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ขอเลิกกับภรรยาด้วย แล้วตัวของผู้หญิงอ่ะ เพิ่งคลอดลูกมา แล้วงานก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ พอสามีมาบอกเลิกอ่ะ ก็ไม่อยากเลิก ก็พยายามจะยื้อ สามีก็ไม่เอา ก็มีการมีปากมีเสียงกัน จนในที่สุดอ่ะ สามีก็หนีออกจากบ้านเลย หลังจากที่สามีหนีออกจากบ้านมา เวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่ง จนได้ข่าวว่า ตัวของภรรยาเขาอะ ผูกคอตายอยู่ในบ้าน ในห้องเช่าที่เขาเคยอยู่ เขาก็เลยมาที่สถานที่เกิดเหตุครับ ปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ย ภรรยาไม่ได้ตายคนเดียว แต่ว่า ลูกน้อยของเขาอะ ก็เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน โดยการที่ภรรยาของเขาอะ เอาลูกน้อยอะ โยนลงมาจากตึกชั้นบน แล้วตัวเองอะ ก็ขึ้นไปผูกคอตาย แต่ก่อนที่จะผูกคอตายฮะ ตัวของภรรยาเนี่ย เขาได้เอา มีด สับไปที่มือข้างหนึ่งของตัวเอง แล้วก็เอาเลือดที่อยู่ในมือข้างที่ขาดเนี่ย ไปเขียนอยู่บนเพดาน เป็นเพดานผนังห้องนะครับอยู่ตรงกำแพงอ่ะ เขียนประโยคประโยคหนึ่งขึ้นมาว่า It's not over my darling หรือประมาณว่ามันยังไม่จบนะที่รัก เขาก็เลยมาที่เกิดเหตุ แล้วก็สลดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าทางตำรวจเนี่ยก็มีการไปสอบปากคำกับผู้ชายคนนี้นะว่า เออทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มีการสอบปากคำกัน มีการสอบถามข้อมูลอะไรกันไป จนในที่สุดแล้วท้ายที่สุดเนี่ย ตัวของสามีก็ไม่ได้มีคดีอะไรเพราะว่า มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาทำคือภรรยาเขาอะ ขึ้นไปผูกคอตายเอง หลังจากที่ภรรยาเขาตายไป บ้านหลังนี้มันก็ว่างใช่ไหม ห้องเช่าตรงนี้มันก็ว่าง เขาก็เลยพาเมียน้อยอะ เข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้เลย มีการทำความสะอาดห้องเก็บห้องอะไรเรียบร้อย ก็เลยอยู่กับภรรยาใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าเมียน้อยเนี่ย ตั้งท้อง แล้วก็คลอดเด็กออกมา เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งระหว่างที่กำลังคลอดเนี่ยแล้วก็หลังจากที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย ตัวของลูกเขาอะลูกใหม่เนี่ย ก็แข็งแรงดีไม่ได้มีอะไรเลยนะก็เป็นเหมือนเด็กธรรมดาปกติทั่วไปอะ จนเรื่องนี้ผ่านไป สามสี่ ปี จนลูกเขาอะเริ่มพูดรู้เรื่อง เขาก็จะเห็นพัฒนาการของลูกเขาว่าลูกเขาอะ ทำอะไรบ้างอยู่ในบ้าน เล่นของเล่นบ้าง นั่งคุยคนเดียวบ้างตามประสาเด็กน้อยนะครับ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน ปรากฏว่าลูกชายเขา เดินมาหาเขา แล้วก็บอกว่า ป๊าป๊า พี่แกล้งหนู พี่มาแกล้งหนูป๊าป๊าช่วยหนูด้วยพี่แกล้งหนู ตอนนั้นเขายังไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่ามันอาจจะเป็นจินตนาการของเด็กแหละ มันก็เป็นปกติอะที่เด็กคนหนึ่งจะเล่นคนเดียวเล่นกับจินตนาการแล้วก็อาจจะมีการมโนภาพขึ้นมาเองว่าเขาเล่นอยู่กับคนจริงๆเขาก็เลยบอกลูกไปบอกว่า มันไม่มีอะไรหรอก กลับไปเล่นเถอะไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวพ่อจัดการให้ ก็รับปากกับลูกไป ทีนี้พอเรื่องนี้ผ่านไป ตัวของสามีเนี่ยเขาก็ออกไปทำงาน แล้วก็รู้สึกว่าเงินจะไม่พอ ทำให้ตัวของภรรยาน้อยเนี่ย ก็ต้องออกไปทำงานด้วย แต่ว่าพอทำงานกันสองคนน่ะ ก็จะไม่มีใครดูลูกใช่ไหม ก็เลยมีการจ้างแม่บ้านคนหนึ่ง มาอยู่ในบ้าน แล้วก็มาคอยดูแลลูกเขา และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับแม่บ้านด้วยใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาด้วยอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเลย ก็จะแบ่งห้องนอนกันเป็นสัดเป็นส่วนเลยคือลูกเขาก็จะนอนห้องนึงตัวของเขากับภรรยาก็จะนอนห้องนึงและแม่บ้านก็จะนอนห้องนึง ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกัน ในห้องเดียวกัน จนมีอยู่วันหนึ่ง ตัวของแม่บ้านที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย เดินมาคุยกับตัวของสามี บอกว่า คุณ เด็กคนเนี้ย เขามีอาการแปลกๆนะ ตัวของสามีก็เลยบอกว่า มันแปลกยังไง แม่บ้านก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่า ก็เด็กคนเนี้ย ชอบพูดคนเดียว แล้วเวลาที่พูดเนี่ย ก็มักจะหันหน้าเข้าไปที่กำแพง ซึ่งกำแพงที่เขาหันหน้าเข้าไป ก็คือกำแพงที่เคยเขียนข้อความของภรรยาเก่าเขาไว้นั่นแหละ เขาก็เลยบอกกับแม่บ้านไปบอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกเด็กมันก็เล่นตามประสาเด็กนั่นแหละไม่ต้องไปสนใจ เขาก็ปัดรำคาญกับแม่บ้านไปเลิกพูดเรื่องนี้ไป ก็ใช้ชีวิตอยู่กันไปเรื่อยๆครับเด็กก็จะ พูดอยู่กับกำแพงเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวัน จนแม่บ้านเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไปละ กระทั่งเวลาผ่านไปสองปี เด็กคนนี้อายุได้ประมาณสักห้าขวบ มีอยู่คืนหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนในบ้านกำลังหลับกันอยู่ กลางดึกคืนนั้น มีเสียงดังโครมคราม ดังมาจากห้องของลูกชายเขา เป็นเสียงตู้หล่น เป็นเสียงของหนักหล่นตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้ม ดังมาจากห้องของลูกเขา ด้วยอารมณ์คนเป็นพ่อ พอเห็นหรือว่าได้ยินอะไรแบบนี้เป็นห่วงลูก เปิดประตูออกมาวิ่งไปที่ห้องลูก พอไปถึงห้องลูกอะ ตู้เตอร์ล้มหมดเลย ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยถูกรื้อแบบกระจัดกระจายเต็มห้องไปหมด แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ ลูกเขาไม่ได้อยู่ในห้อง ซึ่งตอนที่เขาเปิดประตูเข้ามา เขาก็สังเกตว่าเฮ้ย ประตูมันก็ไม่ได้ล็อกนี่หว่า แล้วเด็กวัยห้าขวบอ่ะ จะเดินมาเปิดประตูเองอ่ะ มันก็คงจะอาจจะลำบากไปหน่อย ก็เลยวิ่งออกมาที่หน้าประตูห้องตัวเอง ปรากฏว่าห้องตรงหน้าประตูอ่ะ มันก็ยังถูกล็อกด้วยลูกกุญแจอยู่ ยังมีการล็อกจากด้านในอยู่ แสดงว่าลูกเขาอะ ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เลยวิ่งไปที่หลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านอะ ให้นึกถึงภาพคอนโดเนาะหลังห้องอะมันก็จะมีระเบียงถูกไหม เขาก็วิ่งไปที่หลังระเบียง ในขณะที่หันหลังและกำลังจะวิ่งไป ปรากฏว่าเขาเห็นว่าลูกเขาอะ ยืนอยู่บนระเบียง ลูกเขายืนอยู่บนระเบียงแล้วก็หันหน้ามามองตัวของพ่อที่เป็นสามีเนี่ย หันหน้ามามองพ่อ แล้วก็โบกมือให้หนึ่งที พร้อมกับพูดคำว่า บายบาย แล้วก็ทิ้งตัวลง หล่นดิ่งไปสู่พื้นเลย พ่อด้วยอารมณ์คนตกใจเนาะลูกตกลงไปข้างล่างอ่ะ ก็วิ่งไปพยายามจะคว้าเด็กฮะ พยายามจะวิ่งพยายามจะคว้า แต่ไม่ได้ ลูก ตกลงไปข้างล่างแล้ว เห็นแต่ว่าล่วงลงไปข้างล่าง แล้วก็เสียชีวิตคาที่เลย ก็คงไม่รอดอะเนาะตกมาจากชั้นสิบอะ ถึงจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจยังไงก็ ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วล่ะ ด้วยอารมณ์คนตกใจเนาะ ก็วิ่งกลับมากำลังจะลงไปหาลูกข้างล่าง แต่ก่อนจะออกจากห้องไป เขาสังเกตเห็นว่า ไอ้ตรงเพดาน ที่แฟนเขาเขียนตัวหนังสือไว้อะ มันมีข้อความข้อความหนึ่ง ถูกเขียนด้วยชอล์ก คาดว่าน่าจะเป็นลูกเขานั่นแหละที่เป็นคนเขียน เพราะว่าลูกเขาอะชอบมาเล่นตรง ผนังห้อง แล้วก็มักจะคุยกับใครก็ไม่รู้ อยู่ในผนัง และเขาก็จะเห็นว่าบางครั้งอะลูกก็จะเอาชอล์กอะ เขียนที่ผนังวาดรูปวาดนู่นวาดนี้ด้วย ตรงผนังตรงนั้นมันมีข้อความข้อความหนึ่ง เขียนไว้ว่า This is for mommy หรือแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า นี่สำหรับแม่ เรื่องมันประมาณนี้ครับ